สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมร้าน A-One Food Product สาขาภูเก็ตนะครับ หลังจากเทศกาลเจนะครับ ว่าออเดอร์จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ออเดอร์เยอะมากนะครับ ก็วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม 2567 นะครับจะพามาชมร้านครับ เนี่ยว่าอยู่ระหว่างเตรียมของขึ้นรถนะครับ นี่ของขึ้นรถก็เต็มคันเลยนะครับ ครับก็จัดของใกล้เสร็จแล้วครับ ก็จะมีบริการส่งในเมืองนะครับ แล้วก็ป่าตอง ลาวัยนะครับ รอบๆโซนๆในเมืองนะครับ กระทู้ครับก็ถ้าสนใจสามารถสอบถามติดต่อได้นะครับ ก็จะเป็นโรงงานผลิตพวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ เนื้อหมูหมูสไลด์ครับ แล้วก็หมู shabu นะครับ เป็น